เย้ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ตลาด สี่มุมเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินซื้อของกันนี่มีแบบ มีกล้วยอุ้ยอยากกินกล้วยอ่ะ
ชอบประเส
กล้วยก็น่ากินใช่มีกล้วยมีส้มอะไรเยอะแยะอู้ยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ
ซื้อไปแบบว่าให้เช้าให้อะไร
อุ้ยถุง ถุงละร้อยแปดสิบเอง
นี่ห้าสิบถูกไหม
อุ้ยน่าซื้อใช่มันถูกอยู่นะห้าสิบบาท
เออ เพราะว่าถ้าบ้านแถวบ้านเราประมาณแปดสิบเจ็ดสิบ
อุ้ยซื้อกล้วย ซื้อกล้วยดีกว่า เนี่ยถุง อุ้ยมันถุงละสองร้อยบาทน่ากินอยู่นะอุ้ยส้มเยอะมาก โอ้ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตลาดเป็นโซนส้มนะโซนส้มกับโซนกล้วย นี
อันนี้หนูลงอันนี้เพราะว่าเมมเต็ม
่ สวยมาก เนี่ยของไปเยอะมากมันมีเป็นโซนส้มโซนผลไม้ต่างๆนะแล้วแต่ว่าเราจะไปอะไร
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินไปตามนู้นนู่นด้านนู้นก็มีโซน เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะว่าจะกินอะไรนี่อุ้ยอยากได้กล้วยเนาะ
สิบด้วยนะ
อุ้ยอยากได้กล้วยอ่ะ มีตลาดของสี่มุมเมืองนะทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าเป็นโซนเนี่ยอย่างนี้โซนกล้วยหอมโซนส้มโซนมะม่วงอะไรเงี้ยครับมีแบบโซนเอ่อสับปะรด เยอะมากเป็นทั้งของผลไม้เป็นของกินของใช้เยอะมากมายนู่นอันนี้เป็นผลไม้ต่างประเทศนะ นี่มีแอปเปิลเต็มเลย แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล อ๋อ อันนี้เป็นผลไม้ที่แบบว่าเป็นพวกแอปเปิลเป็นผลไม้ต่างประเทศก็จะอยู่โซนเนี้ยนี้นะ เนี่ยของกินแอปเปิลอุ้ยเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งทางนู้นกันว่าแบบมีตลาดอะไรอีก เนี่ยมี แอปเปิล อุ้ยเป็นลังเลยเหรออันนี้คืออะไรอ่ะองุ่น อยากกินแบบ
กินอะไร
อิสเชอรี่ นู่น อยู่ฝั่งด้านนู้นอันนี้คือที่จอดรถ ที่จอดขายผลไม้ไทยรถ เขามีโซนเยอะแยะมากมายเลยทุกคน
เออ
ถ้าแบบว่า มาซื้อก็โอ้ยอันนี้มันเป็นส้มเล็กปะ อืม นู่นด้านนู้นก็มี โอ้นี่ผลไม้เยอะมาก แบบพวกแอปเปิลอะไรอย่างงี้ก็ สองร้อยสามร้อยทุกคนแล้วก็มีแบบลูกพลับอ่ะเป็นแบบใหญ่ๆอ่ะก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อย คือแบบลูกไหนอ่ะลูกไหนแค่แบบสองร้อยกว่าบาทเองอ่ะเป็นแพ็คใหญ่มากลูกไหนอ่ะ เนี่ยส้ม เนี่ยร้านค้ามันก็จะเป็นแบบร้านเอ่อของ ผลไม้จากต่างประเทศอะไรเงี้ยยาวไปถึงนู้นเลยนะ เขามีแบบตลาดเยอะแยะมากมายนะตลาดสี่มุมเมืองใครมาก็ลองแวะมาได้นะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอ้เพลินมาก อุ้ยในนี้เป็นโซนมะขามนะทุกคนหกสิบห้าบาทเท่านั้นเอง นี่เยอะมากร้านมะขาม เฮ้ยอันนี้มีแบบ มีกล่องสิบห้าบาทด้วย
สิบห้าบาทเหรอ
นี่ไงกล่องสิบห้าบาท
ถูกมากเลยนะ
ซื้อดิ โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะซื้อ ดู ดูมะขามเนี่ยเต็มเลย ส่วนมะขามเมื่อเมื่อสักครู่ซันซื้อมาแล้วนะอันนี้จะเป็นแบบลูกไหนนะหกกิโลสองร้อยยี่สิบบาทซื้อมาลังหนึ่งหกกิโล เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าแบบเราจะเอาอะไรกันต่อนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในโซนตลาดมะม่วงนะครับเนี่ยมีแบบว่ามะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ เยอะแยะมากมาย อุ้ยนี่มะม่วงอันนี้ก็ น่ากิน มะม่วงแบบน่ากินแก้วขมิ้นสดใหม่โลละสิบแปดเท่านั้นเอง
โลละสิบกว่าบาท ไหนวันนี้อ่ะ
โอ้เดินไปถึงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูตลาดหลายๆอันมีแบบ เขาจะเป็นตลาดที่แยกผลไม้กัน ตลาดมะม่วงกล้วยส้ม อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วเดินไม่ครบหรอกเพราะว่ามันเยอะ นี่มะม่วงเต็มเลย โซนมะม่วงมันจะมีแบบโซนกล้วยโซนส้มโซนมะม่วงโซนสับปะรดโซนแตงโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เต็มเลยเห็นไหม โลละสิบกว่าบาท ตรงนี้คือเป็นตลาดสับปะรดนะครับ แต่ว่าการซื้อของที่สี่มุมเมืองเขาจะมีกำหนดนะว่าแบบบางร้านก็อาจจะขายขั้นต่ำห้าโลบางร้านก็เป็นขั้นต่ำสิบโลอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าร้านไหนเขากำหนดยังไงบ้างเนี่ยตลาดสับปะรดเยอะมาก ต้องสอบถามเขานะว่าแบบ อันนี้ขายขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมีกำหนดไว้ หุย สับปะรด เยอะจัง น่ากินนู่นเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นต่อ นี่ตอนนี้เรามาถึงที่โซนส้มโอนะทุกคนแล้วก็ซื้อส้มโอไปสองแพ็คแพ็คละสิบห้าบาทนะครับ สิบห้าบาทเองเนาะ เนี่ยปกติเขาก็จะเอาไปขายกันแบบนี้มีส้มโอเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> ซื้อซื้อกันเยอะแยะเลยนี่มีแบบรถเข็นมาเข็นเลยนะถือกันคนถุงสองถุงเนี่ยเขาทำเป็นแพ็คขายก็คือถ้าเราจะมาซื้อแยกเราก็ต้องมาซื้อเป็นแพ็คแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเราแบบว่า อยากได้เป็นลูกก็มาเลือกแบบนี้เลย โซนนี้จะเป็นโซนทุเรียนนะครับ เยอะมากเลยทุกคนอันนี้ก็ซื้อเป็นเป็นเข่งเป็นตะกร้าอะไรเงี้ยนะครับ นี่ร้านแต่ว่าเขาก็จะมีเป็นแบบ เป็นแยกอย่างนี้อยู่อู้ดู เขามีเป็นแยกอย่างนี้อยู่ เป็นชุด ร้อยห้าสิบ
อันนี้ดีไหมอะคะหน้านี้ดีไหม
ร้อยสี่สิบห้านะเต็มเลย
อันนี้ร้อยสี่สิบบาท
ทุเรียนนะครับทุเรียน อ่าตอนนี้ก็จะเป็นจุดหลักที่เราจะมากันนะครับว่าเราจะมาซื้อผลไม้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะมาเป็นจุดของเราเลยก็คือแตงโมนะครับ แต่ว่ากว่าจะมาถึงแตงโมนี่คือผ่าน <laughs> ผ่านผลไม้มาหลากหลายนะแล้วก็ตัดผลไม้ไปเยอะแยะเลย แอปเปิลก็ถูกนะทุกคนแอปเปิลลูกใหญ่ๆอ่ะสองร้อยกว่าบาทเองแบบประมาณเก้าลูกสิบลูกอ่ะ เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีเยอะนะมันมีแบบตลาดของกินตลาดผลไม้ตลาดเอ่ออาหารอาหารทะเลอะไรเงี้ยนะอันนี้คือเรามาแบบเจาะจงที่ตลาดผลไม้อย่างเดียวแล้วก็ตลาดผลไม้ก็ไม่ได้เดินครบนะ อันนี้ก็จะมาแบบเดี๋ยวซื้อซื้อแตงโมอ่ะ นี่เยอะมาก ถ้าใครก็สนใจก็ลองมาได้นะครับมันจะมีเป็นโซนนี้ตลาดแตงโมก็คืออยู่ริมนี้แบบยาวไปนึงมีตลาดกล้วยเนี่ยกล้วยมะละกอส้มโอทุเรียนเนี่ยครับยาวมันมีตลาดผลไม้รวมด้วยนะ